แปดสองแล้ว
โอ้แปดสองพี่เขาโยน
คอเนี่ย มันย่นชั้นสองชั้นสามชั้นทำให้ผลตรงนี้สวยด้วยทำร่องหมากนะคือแก้มเนี่ยหูนี่หูให้สวยแต่นี่หูสวยแปดสิบสองเหลือเท่าไหร่สวัสดีค่ะอาจารย์
อืม สวัสดีครับพี่ยุโอ้โห
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้
วันนี้มาติดตามผลการรักษา
มาสวยเลยวันนี้มาสวยเลย
เออใช่พี่ไม่บวมเลย
<laughs> เออ
แต่ตอนนี้พี่เท่าไหร่แล้วนะพี่อายุ
โอ้ยอย่า
<laughs> เนี่ยพี่
ฝากไว้กับธนาคารเยอะนะ
เออนะ
แปดแปดสองแล้ว
โอ้แปดสองนะพี่เนาะตอนนี้ไปบอกเขารับรองไม่มีใครเชื่อแล้วพี่ตอนตอนนั้นคุณพี่ยุเนี่ยเขามีปัญหาว่าคอพี่เขาโยน
ใช่ อ๋อ คอเนี่ย มันย่นเป็นชั้นเลยอ่ะ
เออเป็นชั้นหลายๆชั้นหลายๆ
ใช่
หลายๆร่องหลายๆกลีบเลย
มีสองสามชั้นสองชั้นสามชั้นขึ้นไปนั่นแหละ
เออใช่แล้วก็เป็นคล้ายๆถ้าภาษาทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าเป็นคอไก่งวงคือมันมันคอไก่งวงพี่ที่มันย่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 น
คออะไร ของไข่งวงเออใช่ใช่ใช่ ย่นย่นแล้วก็ยื่น
เธอเธอกีเน็กคอไก่งวงใช่
เออแล้วก็เนี่ยก็ยื่นออกมามีเนื้อเยอะ
เออ ใช่พี่ใช่
คอ
ย่น
คองวงคองวง
คอไก่งวงใช่ครับพอเราตอนนี้ทำแบบเทคนิคคือทำด้านหน้าครับอันนี้
คอไก่งวง ใช่แล้วก็ทำให้ผลตรงนี้สวยด้วย
เออมัน
ตรงนี้ตรงนี้
มันจะมามันจะมาถึงบริเวณลำค่อส่วนส่วนล่าง
ใช มันจะตรงนี้จะตึงไปด้วย
แล้วก็ไหปลาร้าตึงไปหมดด้วย
ที่แต่ก่อนยังไม่ทำตรงนี้จะย่นนะ
อืม
ตรงนี้ไม่ตึงเนี่ยเนี่ยนี่ไม่ตึงตอนนี้รู้สึกว่าเปียๆแล้วโอเค
อืม ครับผมเหมาะเหมาะสำหรับกรณีของคนที่เป็นแบบของคุณพี่เนี่ยคือย่นเยอะนะครับแล้วเก็บด้านหลังเนี่ยเก็บไม่พอนะครับมันมีทั้งส่วนเหนียงด้วยส่วนคางด้วย
อ่า ที่แรกที่แรกว่าจะให้เก็บข้างหลังแต่คุณหมอก็บอกเยอะเกินเก็บไม่หมด
อืม ใช่ครับ
ก็ต้องใช้ข้างหน้า
ใช่ครับ
เขายังบอกโอ้ยเข้ามาแล้วจะแผลไม่หวอะหวาไม่เยอะเหรอ
อืม
คุณหมอบอกว่าใหม่ๆจะเป็นนิดหน่อย
อืม
พอไปไปมาแล้วค่อยๆหายอ้าวแล้วก็เสี่ยง
อืมอืม
<laughs> แล้วก็เสี่ยงดูก็โอเค
ครับ ก็ แรกๆจะเห็นแผลหน่อยใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ ก็คุณหมอก็บอกว่าแรกๆก็จะเห็นแต่ว่าถ้ารอไปสักสองเดือนสามเดือนมันค่อยๆดีขึ้น
อืม ใช่ใช่
เป็นปีก็ก็จะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ก็นี่ก็ปีกับสี่เดือนแล้วที่ถ่ายรูปนี้ให้ให้ลูกชายดูแม่ตอนนี้แม่เหลือแค่สี่สิบเองเออ่ลูกชายก็แย่ไงลูกชายเขาแย่จะบอกโอ้ยเธออย่ามาพูดอย่างนี้เขาบอกก็โอเคนะเสียเงินถ้าสวยก็แม่ก็โอเค
นั น <laughs> เออเออ
<laughs> แล้วก็ลูกชายก็น่ารักคือคือคือทำร่องหมากนะคือแก้มเนี่ย
<laughs> อืม อืม ครับ
แล้วก็หูนี่หูให้สวย
อืมอืมโอเค
<laughs> แต่แต่นี่หูสวยแล้ว
เออผมผมผมแก้ไอ้ติ่งหูไอ้ที่มันมันเป็นแหลมๆให้ด้วยใช่ไหม
เออเออเออ ใช่ใช่แหลมแหลมตรงนี้ไม่ไม่มีติ่งตอนนี้มีตอนนี้ติ่งแล้ว
เออ นี่แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ตอนนี้มีติ่งแล้วใส่หูใส่ต้มหูได้
โอ้โหครบเลยครบเลยใช่ใช่
<laughs> ขอบคุณคุณหมอค่ะเออจะทำให้สวยแหละ
ก็ครับผมเป็นเคสที่เราเคยล็อกกันไปแล้วก็ตอนนี้เรามาเพิ่มล็อกส่วนล่างของของหน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ตอนนั้นพี่มีร่องแก้มมีร่องน้ำหมาก
แก้มแก้มลึกเลยแล้วก็
แล้วก็แก้มมันห้อยลงมา
แล้วก็แล้วก็แก้มห้อยแล้วก็ คางเนี่ย
อืม
ยาวไม่สวยเลย ยาวเหมือนแม่มด
อืม อืมตอนแรกพี่บอกว่าจะมาให้ผมเลาะซิลิโคนออก
ใช่ใช่อ่าคุณหมอบอกไม่ต้อง
โอ้แต่ตอนนี้นี่เราพอมันหน้ามันตึง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันตึงไปหมดเลยคางมันเลยกลายเป็นพอดีมันเลย
ตึงตึง ใช่ ใช่
ไม่ต้องเอาคางแล้วผมว่าใช้ได้แล้ว
อย่าลืมนะแปดสิบสองเหลือเท่าไหร่
สี่สิบเลยนะพี่ตอนเนี้ยวันเนี้ย้
<laughs> โอ ย ไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวตึงไปหมดเลย
<laughs> เหรอ
เออพี่ดูผิวดูแลดีเลยใช้ได้พี่แหมพี่
โอเคเลย อืมอืมแต่แต่ว่าก็โอเคพอใจนะ
อืมอืม
ขอบคุณคุณหมอมากเลย โอ้โหที่
โอ้ครับผมยินดียินดีทำไมพี่จ้า
คุณหมอ คุณหมอนี่เก่ง สุดยอดเลย <laughs> ตั้งแต่มาเริ่มทำคอนะ
อืมอืมอืม
โอ้โหรู้สึกว่า มันพอใจที่ว่า เออไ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 อที่ที่ที่
เออ
ที่แผลอะ
เออเออ
มันไม่เยอะอะมันแค่ปีเดียวอ่ะ
ครับผมครับผม อืม
เหลือเหลือนิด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 เดียว
อืมตอนนี้ก็เกือบมองไม่เห็นแล้วพี่
<laughs> เออโอเคแล้วล่ะ
เริ่มเริ่มต้นคือเรามาทำคอกันก่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่
ได้ประมาณปีกว่า
ปีปีปีสี่เดือน
แล้วเออแล้วตอนนี้เลยเรามาเพิ่มตรงนี้ให้โอ้แจ๋วเลย
ใช่ใช่ก็เลยตรงนี้ดูตัวเองเลยดูไม่จืดเลยก็ต้องมาหาคุณหมอพึ่งพึ่งหมอแหละ
อืมได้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 
<laughs> ก็ต้องพึ่งคุณหมอถ้าไม่พึ่งคุณหมอก็คง คงเหลาเยอยู่นี่แหละ <laughs> ใช่ไหม
อืมดีดี
เออคุณหมอเก่งมากคุณหมอเก่ง
พี่มีความสุขผมก็มีความสุขด้วยพี่
มีความสุข พอดูตัวเองก็หน้าเรา
อืม
เออ โอเคเนาะมันไม่แก่เหมือนที่เราเราเคยเห็นอยู่ทุกทุกวันนะ <laughs>
อื ม